ตัดสินใจ ลืมเขา ตั้งใจฟังคำน้องเว้าให้มันชัดเจน
ใจจากเขาสะดานางลืมทุกอย่างที่เขาเฮ็ดให้เสียใจไว้ เป็นโตสำรองก็มีแต่นั่งห้องให้ดีปานใดเขาก็ไปอยู่คือ
ตัดใจจากเขาเสยเด้อใจ อย่าถลำโตอายไปไล่กว่านี้ ที่เขาว่าฮักเขาบอกเคยหวังดี เจ็บกี่ที่อายก็มีแต่น้ำตา รู้ตนเจ้าของในเด้อลืมเขาซะ
เอาแต่นั่งห้องให้ มันปวด
เก็บอาการบ่ไหวใจน้องเบิดแหง
สวัสดีครับ ผมเติ้ล ธนกฤต อินดี้อาร์ท มิวสิคครับ ฝากผลงานเพลงมันเก็บอาการบ่ไหวที่กำลังจะปล่อยให้รับชมกัน เร็วๆนี้ครับผม ในช่องทางแฟนเพจ อินดี้ อาร์ท มิวสิค และช่องทาง YouTube อินดี้ อาร์ท มิวสิค
พยายามสิหาเหตุผล
ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์กดแชร์
ดีๆให้เจ้ากับเขาได้อยู่นำกันมาโดยตลอดบ่ต้องคิดหลายเขาบ่มีหยังดอกเขาทำตามหน้าที่เท่านั้นเองทั้งที่
กันให้เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ปีโป้ สาลินี อินดี้อาร์ท มิวสิคนะคะ ก็ขอฝากผลงานเพลงมันเก็บอาการบ่ไหวที่จะปล่อยทุกท่านได้รับชมในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube อินดี้ อาร์ท มิวสิค แล้วก็แฟนเพจ Facebook อินดี้ อาร์ท มิวสิค ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ฝากให้มาติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของค่ายเราเนาะอย่าลืมมาติดตามรับชมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ